สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพ และพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง ตลอดจนพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังร่วมรับพระพรกับเราในวันนี้ ผมศาสนาจารย์ดร.ประสาทพงษ์ปั้นสวย พบกันอีกเช่นเคยนะครับในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2021 ในวันนี้อยากจะให้เราได้มาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าและเข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมกันผ่าน หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 36 ถึง 46 ซึ่งผมให้หัวข้อที่บอกว่า เมื่อไม่ติดสนิท ให้เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะครับในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 36 ถึง 46 พระวจนะของพระเจ้าตรัสว่า พระเจ้าจะทรงนำท่าน และกษัตริย์ผู้ที่ท่านแต่งตั้งไว้เหนือท่านนั้น ไปยังประชาชาติซึ่งท่านและบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จักมาก่อน ณ ที่นั้นท่านจะปฏิบัติพระอื่นที่ทำด้วยไม้และด้วยหิน ท่านจะเป็นที่น่ากลัวเป็นภาษิตเป็นขี้ปากท่ามกลางชนชาติทั้งหลายที่พระเจ้า ทรงพาท่านไปนั้น ท่านจะต้องเอาพืชไปหว่านไว้ในนามาก และเก็บผลเข้ามาแต่น้อยเพราะตั๊กแตนใหญ่จะกัดกินเสีย ท่านจะปลูก และ แต่งต้นองุ่นแต่ท่านไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นหรือเก็บผลเข้ามา เพราะตัวหนอนจะกินมันเสีย ท่านมีต้นมะกอกเทศอยู่ทั่วอาณาเขตของท่านแต่ท่านไม่ได้น้ำมันมาชโลมตัวท่าน เพราะว่าผลมะกอกเทศของท่านจะร่วงหล่นเสียท่านจะมีบุตรชายและบุตรหญิง แต่จะไม่เป็นของท่านเพราะเขาจะตกไปเป็นเชลย ต้นไม้ทั้งหลายของท่านและผลจากพื้นดินของท่าน นั้นตั๊กแตนจะถือกรรมสิทธิ์ คนต่างด้าวซึ่งอยู่ท่ามกลางท่าน จะสูงขึ้นไปเหนือท่านทุกทีทุกที และท่านจะต่ำลงทุกทีทุกที เขาจะให้ท่านทั้งหลายยืมของของ เขาได้ และท่าน จะไม่มีให้เขายืม เขาจะเป็นหัวและท่านจะเป็นหาง คำสาปแช่งทั้งหมดนี้จะตามหาท่าน และตามทันท่านจนกว่าท่านจะถูกทำลาย เพราะว่าท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ที่จะรักษาบทบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งพระองค์บัญชาไว้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์อยู่เหนือท่าน และเหนือพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านด้วยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่บอกให้เราได้ทราบถึงผลของการที่เราไม่ได้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าและชีวิตที่ไม่เกิดผล เมื่อเราคิดถึงการทรงสร้างของพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ด้วยความรักของพระองค์ และทรงตั้งความหวังว่ามนุษย์จะรักและเชื่อฟังพระองค์เหมือนที่ลูกๆที่จะรักและเชื่อฟังบิดามารดา แต่พระองค์ก็ทรงเสียพระทัยใช่ไหมครับเมื่อเอวาอาดามได้ใช้เสรีภาพที่ทรงประทานให้นั้นอย่างผิดและ ทำไม่ถูกต้องไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า เช่นเหมือนกับลูกๆใช่ไหมครับที่ ไม่ได้เชื่อฟังบิดามารดา และ แม้ว่า ลูกไม่เชื่อฟัง แต่พ่อแม่ก็รักลูกใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน เมื่อมนุษย์ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ยังรักมนุษย์ และติดตามหามนุษย์อยู่เสมอ และพระองค์ก็ทรง ตามหามนุษย์อยู่ตลอดวันคืนแห่งชีวิต แต่สิ่งสำคัญนะครับที่อยากจะให้เราได้มีโอกาสได้ เข้าใจในวันนี้ว่าทำไม หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่18นี้ ในข้อที่36ถึง46เนี่ย จึงสอนคนอิสราเอล ก็เพราะว่าพระองค์ต้องการให้คนอิสราเอล ได้รู้ว่าอะไรคือ สิ่งที่ควรทำและในสิ่งที่ไม่ควรทำพี่น้องครับเมื่อเราย้อนดู จากชีวิตของคนอิสราเอล คนอิสราเอลเนี่ย เป็นตัวอย่างของคนทั้งโลกที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และชีวิตของคนอิสราเอลก็ดื้อรั้น หนีพระเจ้า ปฏิเสธพระเจ้าแม้ว่าพระเจ้าจะทรงนำ ช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลา และพระองค์ก็ทรงให้ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้ามาบอกมาเตือนสอนคนอิสราเอลอยู่ บ่อยครั้ง แต่คนอิสราเอลก็ยังทำผิดครั้งซ้ำๆซากๆยามสบายก็ทิ้งพระเจ้า แต่คราวเผชิญกับ ปัญหาอุปสรรคก็ร่ำร้องทูลขอให้พระเจ้าช่วย บางครั้งชีวิตของเราซึ่งเป็นคริสตชนก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับที่เรา ไม่ค่อยได้เชื่อฟังพระเจ้าดื้อรั้น ห่างเหินออกจากน้ำพระทัยของพระเจ้าไป แต่พระเจ้าก็ยังทรงรักเรา นะครับ และพระองค์ก็ปรารถนาที่จะให้เราติดสนิทอยู่กับพระองค์คงจำได้ใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ผมเองก็ได้พูดถึงจงติดสนิทอยู่กับพระเจ้าและเราจะติดสนิทอยู่กับพระเจ้าอย่างไรก็ติดสนิทอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยการเชื่อฟังและกระทำตามเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบอกกับคนอิสราเอลก็คือการที่จะกระทำตามบทบัญญัติของพระเจ้า พี่น้องครับ ชีวิตเมื่อเรากระทำตามบทบัญญัติของพระเจ้ากระทำตามด้วยการเชื่อฟัง ก็เกิดผลดีและชีวิตที่ไม่ได้เชื่อฟังเป็นยังไงบ้างครับ ชีวิตที่ไม่เชื่อฟังนั้น พระเจ้าก็มีอยู่3ลักษณะใช่ไหมครับก็คือ 1. ดูถูกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ใช่ไหมครับดูถูกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้นั้น ทำไมทำให้อะไรที่ทำให้เราดูถูกสิ่งที่พระเจ้ากระทำให้นั้นก็คือ ความบาปที่เข้ามาในชีวิตของเราใช่ไหมครับการเพิกเฉยต่อพระคุณต่อความรักของพระเจ้า ที่เราไม่ได้เห็นถึงพระคุณขององค์ พระคุณขององค์พระเป็นเจ้าดูถูกของประทานดูถูกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ พี่น้องครับช่วงนี้เป็น ช่วงที่คริสตชนหลายแห่งหลายคริสตจักรก็จะจัดเป็นวันขอบพระคุณพระเจ้า ดังนั้นเองเหตุที่เราจัดวันขอบคุณพระเจ้าก็เพื่อที่เราจะ ขอบพระคุณพระเจ้าไม่ดูถูกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเราทั้งหลายนั้น เองในวันขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรของเราได้จัดนั้นก็จะเป็นการ ย้ำเตือนให้เราทั้งหลายที่จะ เรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอไม่ดูถูกพระคุณความรักของพระเจ้า ความบาปนั้น อันตรายครับความบาปนี้ทำให้เราดูถูกพระคุณของพระเจ้าเหมือนกับเด็กๆที่ไม่เชื่อฟังบิดามารดาใช่ไหมครับ ไม่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาดูถูกความรักของพ่อแม่ ไม่มีความ กตัญญูกตเวที ชีวิตของ ลูกก็ ไม่เกิดผลเช่นเดียวกันชีวิตของเราทั้งหลายก็ไม่เกิดผลเช่นเดียวกันฉันนั้นเมื่อเรา ไม่ได้ติดสนิทอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าสิ่งที่สองก็คือปฏิเสธพระเยซู ใช่ไหมครับปฏิเสธพระเยซู นะแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงรักเราและพระองค์ทรงประทานพระเยซูคริสต์มาตามหาเราเพื่อเราจะกลับไปเป็นลูกที่รักของพระองค์และไม่ต้องถูกสาปแช่งอีกต่อไปเหมือนดังที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าไป ใช่ไหมครับ ดังนั้นเองเมื่อเราอ่านในหนังสืออิสยาห์บทที่53ข้อ4ถึง12เนี่ยเราก็ได้พบถึงเรื่องสำคัญว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงมารับการสาปแช่งของเราที่บนไม้กางเขน มารับความบาปผิดของเรา มารับเอา โทษทัณฑ์ แห่งบาปในชีวิตของเรา ในพระวจนะของพระเจ้าได้ตอนหนึ่งที่บอกว่าเพราะท่านถูกบาดเจ็บ ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเราทั้งหลายท่านฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นก็ตกแก่ท่าน นั่นคือการตีสอนการสาปแช่งนั้นก็ตกอยู่ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ นี่คือความรักของพระเจ้าที่ทรงสำแดงให้กับเรา เพราะพระองค์ทรงรักเราแต่ เราก็ปฏิเสธพระองค์ใช่ไหมครับเราปฏิเสธพระองค์นะมีชีวิตที่ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้า สิ่งที่แสดงเห็นชัดเจนคือปฏิเสธพระองค์อย่าให้เราได้ปฏิเสธพระองค์ นะครับอย่าให้เราปฏิเสธพระองค์ปฏิเสธความรักของพระเจ้ากลับมาสู่ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า และ เมื่อเราไม่ได้ติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอะไรเกิดขึ้นกับเราอีก ใช่ไหม สิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าได้บอกกับเราก็คือ เราขาดพระพร นะครับ สิ่งที่3ก็คือเราเป็น ผู้ทำให้พระพรของพระเจ้า สูญไป จากชีวิตของเรา เพราะการที่เราปฏิเสธพระเยซูคริสต์เพราะการที่เรา ดูถูกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราทั้งหลายนั้น นั่นเองถ้าเราอ่านในหนังสือฮีบรูบทที่6ข้อ7ถึงข้อที่8เราจึงพบเรื่องนี้ใช่ไหมครับในข้อที่8บอกว่าแต่พื้นดินนั้นมีต้นหนามใหญ่และหนามย่อมเกิดขึ้นก็ไร้ค่า จนเกือบจะถูก แช่งสาป แล้วในที่สุดก็ จะถูกเผาไฟ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราถ้าเรา ดูถูก พระคุณของพระเจ้าของประทานจากพระเจ้าปฏิเสธพระเยซูคริสต์ เราก็เป็นผู้ที่ทำให้พระพรของพระเจ้า สูญไปจากชีวิตของเรา แต่อย่างไรก็ตามครับ ความรักของพระเจ้าก็ยังมีต่อเราทั้งหลายทุกๆคนใช่ไหมครับพระองค์ทรงเตรียมพระพรไว้สำหรับเราอย่างมากมาย ใช่ไหมครับพระองค์ทรงสัญญาให้พระพรแก่เรา และนี่เป็นพระประสงค์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา และขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของเราเองว่าเรา จะรับพระพรของพระองค์หรือ เราจะ ปฏิเสธพระพรของพระองค์อย่าให้เราดูถูกอย่าให้เราปฏิเสธ พระพรแต่ให้เรา รับพระพรของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงเตรียมพระพรอย่างมากมายให้กับเราแล้วใช่ไหมครับถ้าเราอ่านในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่18ข้อ11ถึง12เราพบได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านทั้งหลายอุดมสมบูรณ์พระเจ้าจะทรงเปิดคลังฟ้าอันดีของพระองค์ประทานฝน แก่ท่านตามฤดูกาลและทรงอำนวยพระพรแก่กิจการน้ำมือของท่าน และท่านจะให้ประชาชาติทั้งหลาย ประชาชาติขอยืม แต่ท่านจะไม่ขอยืมเขา พี่น้องครับและยังมีพระวจนะที่กล่าวถึงพระพรที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราอีกมากมายเยอะแยะนะถ้าเราอ่านในสดุดีบทที่65ข้อ9ถึง13ก็จะพบพระพรของพระเจ้าโยเอลบทที่2ข้อ21ถึง26เลวีนิติบทที่25ข้อ21ถึง22สดุดีบทที่126ข้อ6อิสยาห์บทที่44ข้อ3เอเสเคียลบทที่34ข้อ26โฮเชยาบทที่10ข้อ12มาลาคีบทที่3ข้อ10นี่เป็นพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราทั้งหลาย พี่น้องครับ พระองค์มาพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่เราจะได้รับพระพรพระองค์ทรงมารับคำ สาปแช่งแทนเราแล้วบนไม้กางเขนและพระองค์ก็ทรง ประทานพระพรนี้ให้กับเราแต่อย่าให้เรา ปฏิเสธพระองค์ ในฮีบรูบทที่12ข้อ17บอกว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอสาวอยากได้รับพรนั้นเป็นมรดก เขาก็ได้ รับคำปฏิเสธเพราะเขาไม่มีหนทาง แก้ไขเลยถึงแม้ว่าได้กลับใจแสวงหาจนน้ำตาไหลเพราะฉะนั้นเอสาวเขาก็ปฏิเสธพระพรใช่ไหมครับเขาก็ได้รับคำสาปแช่งนั้นอย่าให้เราเป็นเหมือนเอสาวนะครับที่ดูถูก พระพรของพระเจ้า นะครับ และสิ่งสำคัญก็คือให้เรา มีชีวิตที่ไว้วางใจในพระเจ้า ในหนังสือฮีบรูบทที่10ข้อ35ถึง39บอกว่าขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่านซึ่งจะได้รับบำเหน็จ อันใหญ่ยิ่ง ท่านจำเป็น ต้องมีความอดทน เพื่อว่าท่านจะได้สามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้และท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ พี่น้องครับนี่คือพระสัญญาของพระเจ้า ให้เราที่จะมีความไว้วางใจในพระเจ้าแม้ว่าชีวิตของเราจะพบอุปสรรคปัญหามากมายเกิดขึ้นในชีวิต บางครั้ง มารซาตานก็ทำให้เรา มองเห็น สิ่งที่เย้ายวน ใจเย้ายวนตาของเราจนเราลืม พระคุณของพระเจ้าไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับในการดำเนินชีวิต ประจำวันที่เราจะ ติดสนิทกับองค์พระเป็นเจ้า และเมื่อเราติดสนิทกับพระเป็นเจ้าชีวิตของเราก็ได้รับพระพรแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้ติดสนิท พระเพลิงก็เกิดขึ้น แต่ขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะไม่มีพระเพลิงนั้น แต่เราจะเต็มด้วยพระพร ขอพระเจ้าอวยพระพรพวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับสวัสดีครับ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ได้ เป็นโคมสองเท้าข้าทั้งหลายที่จะ รู้ถึง การสาปแช่งแห่งการไม่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นอย่างไร และพระพร แห่งการติดสนิทและการเชื่อฟังพระเจ้าเป็นอย่างไร ขอทรงอวยพรมายังพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้และทุกๆวันทุกๆคืนที่จะเต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้าตลอดวันคืนแห่งชีวิต ขอมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์พี่น้องที่เจ็บป่วยพี่น้องอยู่ในที่อยู่ในความทุกข์ลำบากพี่น้องที่อยู่ในความกลัวความว้าวุ่นท้อถอยความหดหู่ ขอให้พระองค์ทรงโปรดเมตตาและหนุนนำเขาให้เกิดพระพรอย่างมากมาย อธิษฐานทูลขอมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ